สวัสดีครับ ผมสัมพันธ์จากโรงกลึงมานิตย์จักรกลครับ วันนี้มางาน ติดตั้งนะครับ แบบหล่อเสารั้วหนามสามนิ้วหกเมตรนะครับ เป็นตัวยอดนิยมนะครับ ตอนนี้ก็วางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเป็น training การใช้งาน เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการทำงานเลยนะครับ ว่าทำยังไงกันบ้าง วันนี้เป็นเพียงแค่การวางแบบไว้เฉยๆนะครับ ยังไม่ได้ติดตั้งถาวรนะครับ เนื่องจากลูกค้าเดี๋ยวจะย้ายแบบอีกทีนะครับ ผมก็เลยทำการวางบนเพจและปรับระดับน้ำให้ก่อนนะครับ เพื่อจะทดลองเทปูนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสเปคนะครับ ตัวเสารั้วหนามสามนิ้วสิบห้ารางยาวหกเมตรนะครับ ผลิตความยาวเสาโดยรวมนะครับ ได้เก้าสิบเมตรนะครับ ทำสั้นทำยาวได้ครับ ทำเมตรห้าสิบ สองเมตร สองเมตรห้าสิบ สามเมตรได้นะครับ ตัวการปรับอิสระ วันนี้จะทดลองทำที่ความยาวสองเมตรนะครับ ทำได้สี่สิบห้าต้นนะครับ แบ่งเป็นสามช่องด้วยกัน หนึ่ง สอง สาม นะครับ เริ่มแรกนะครับ เราติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ทาน้ำยาทาแบบนะครับ วันนี้ใช้น้ำยาขี้โลนะครับ ก็ทาไปอย่างนี้นะครับ เพราะว่าเสารั้วหนามไม่ได้ซีเรียสเรื่องความสวยงามมากนะครับ เราเน้นให้แกะแบบง่ายอย่างเดียวนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่ตัวกั้นไปในรางครับ ทีนี้ก็เรียงให้เป็นแนวเดียวกันกับตัวคานนะครับ โอเค แนวทะแยงถูกต้องแล้ว ตอนนี้ก็เป็นการใส่ลวด PCY นะครับ ให้ดันมาทีละคู่เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวมีคนใส่ตัวกั้นอีกทีนึงนะครับ แล้วก็ลากไป ถ้าใส่ไม่ถนัดยกขึ้นมาเลยพี่ ยกขึ้นมาได้ อย่าสลับบนสลับล่างแล้วกันเนาะ อันนี้ก็แบ่งทำเป็นคู่ใครคู่มันนะครับ ด้านหัวนู้นนะครับ ก็ให้ร้อยลวดเข้ามาสองเส้นคู่เลยนะครับ ไม่ชนตัวกั้น แต่สองคนนี้นะครับ ก็ เอาลวดใส่ตัวกั้นแล้วก็ลูดมา ทีนี้ด้านนี้ให้ไว เว้นเราเว้นเว้นว่างไว้หน่อยดึงออกมาหน่อยนะครับ เพื่อให้มือไม้สอดเข้าไปได้ได้ง่ายนะครับ อ่า เนี่ยครับแป๊บเดียวเราเสร็จแล้วครับเนี่ย ตอนนี้นะครับทีมงานของเรานะครับได้ร้อยลวด PCY นะครับ ใส่กิฟล็อกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับรอทำการดึงลวดแล้วก็เทปูนได้เลยนะครับ ทีนี้มาดูความเรียบร้อยอีกทีนึงคือกิฟล็อกฝั่งนี้นะครับ เป็น ที สิบสี่ สี่มิล เราใส่นะครับหนึ่งดูว่าเสมอกันไหมนะครับ ปลายลวดโผล่นะ โอเค ทีนี้ก็มาเช็คกันว่า ลวดพันไหม เนาะ ไม่ใช่ว่าขึ้นบนขึ้นล่าง นะครับ ต่อมาก็เป็นเหล็กคาดตัวกั้นล็อกแนวให้อยู่เท่ากันนะครับ ให้ตัวกั้นที่เป็นอิสระแต่รางเท่ากัน นี้ก็จะมาทำการดึงลวด อันนี้ก็คือเครื่องดึงลวดนะครับ เป็นเครื่องดึงลวดกระบอกยาวนะครับ ใช้กับงานแผ่นพื้นตัวนู้น ก็สามารถมาใช้ดึงงานสั้นได้ครับ แต่ก็คือกระบอกจะใหญ่ไปหน่อย ทำงานอาจจะหนักหนักแรงไปนะครับ และตรงนี้ก็คือตัวปูนที่เราจะใช้ในการเทนะครับ ตัวนี้ ศูนย์จุดห้า คิว นะครับ ก็เพียงพอกับแบบนะครับ ใช้หินสามทับสี่ สเต็งสามร้อยแปดสิบครับ ยืดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการสาธิตการปลดลวด PCwire นะครับ เนื่องจากกิ๊บล็อกอันนี้ปลายลวดไม่โผล่นะครับ ถ้าทำงานต่อไปแล้วเปิดมอเตอร์เขย่านะครับ กิ๊บล็อกจะหลุดได้ เดี๋ยวเราใช้ตัวปลดลวดนะครับจะไม่ไม่จำเป็นต้องตัดลวดนะครับทำให้ลวดเก่าใช้งานได้นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราทำการปลดกันเลยครับอ้าวโอเค มาดึงครับอ่าอันนี้คือจะปลดแบบว่า ใช้หลักการดึงซ้อนนะครับ โอเค
พี่ลองดึงดู ดึงค้างเลยพี่ดึงค้างไว้เลยพี่
จะห้ามปล่อยนะพี่ห้ามปล่อยนะ เห็นไหมเมื่อกี้เห็นลวดมันยืดยืดขึ้นมานะ เดี๋ยวเราจะแกะลิฟต์ออก อันนี้จะปลดไม่แรงนะ คือกระบอกมันจะจับไว้อยู่ นะ ทีนี้เดี๋ยวพอปล่อยนะ พอปล่อยนะ พอปล่อยเดี๋ยวพึ่งนะ เดี๋ยวผมไปดูข้างหลังก่อน อ่า อ่าปล่อย เห็นไหม โอเค ทีนี้ก็แกะได้ละ เอออีกอันนึงแล้วพี่เคยลวดขาดกันไหม เหรออ่ะเดี๋ยวทำวิธีลวดขาดให้ดูเนี่ยถ้ามีปัญหาเรื่องปลายลวดไม่โผล่ใส่ลวดผิดพี่ก็ใช้ ตัวนี้เนาะ อ่ะเดี๋ยวทีนี้ผมจะลองแบบสาธิตเวลาจำลองแบบลวดขาดให้ดู นะเผื่อแบบบางคนยังไม่เคยเห็นตอนนี้เป็นอุบัติเหตุอ่าทำการปลดกิ๊บเหมือนเดิมครับ อ่าทีนี้ปลดได้แล้วเดี๋ยวพี่ไปดูข้างข้างข้างปลายกันเดี๋ยวดูว่ามันพุ่งนะอันนี้พี่อยู่ตรงนู้น อ่าเดี๋ยวอยู่ด้านข้างพอด้านข้างพอนะพี่อ่ะ อ่ะพี่มาดูตรงนี้กันเนี่ยพี่ เอาเลย โอ้แสดงว่าพี่ดึงดึงกำลังต่ำมากไม่แรงเลย เออโอเคไม่เป็นไรจะแค่นี้แหละ นะครับ ทีนี้เราดึงลวดเสร็จแล้วนะครับเราจะใส่ตัวเหล็กเสียบรูรอยลวดหนามนะครับลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับเป็นตัว L เสียบเข้าไปนะครับในระหว่างรางอ่ะตอนนี้นะครับก็ได้เทปูนไปแล้วนะครับปูนที่ใช้ในสเต็งสามร้อยแปดสิบนะครับปริมาณ ศูนย์จุดห้า คิว สลัมก็โอเคอยู่ครับ นี่ก็มี bucket มีเครนอย่างนี้ไวครับ เทแป๊บเดียวเสร็จแล้ว นี่ครับโอ้โหทีมงานความพร้อมมากครับ อ่าโอเคจะเขย่าแล้วนะครับ ก็ดูฟองนะฟองหมดก็โอเค ตอนนี้นะครับในขั้นตอนการเทคอนกรีตนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ คือยังไงบ้างนะครับ เรานะครับแต่งผิวนะครับให้เห็นสันเหล็กทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ยนะครับ แต่งผิวให้เห็นสันเหล็กหมดเลย ก็ตอนนี้ทีมช่างเขาจะแต่งผิวหน้าไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะเช็คตัวกั้นนะครับ ว่าน้ำปูนเข้าไปหรือเปล่า แล้วก็รอปูนเซ็ตประมาณหนึ่งชั่วโมง เราจะชักเหล็กเสียบรูลวดหนามออกทั้งหมดนะครับ ต้องให้ปูนเซ็ตตัวก่อนถึงจะชักนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดดูตัวกั้นนะครับว่ามีน้ำปูนท่วมลวดไหม โอเค อ่ะ นี่นะฮะ สังเกตนะฮะ เห็นไม่รู้เห็นตามที่ผมเห็นหรือเปล่า ลวดเส้นล่างยังเห็นอยู่นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ เนาะ แต่เมื่อเราทิ้งปูนไว้พักหนึ่งเราก็ไม่รู้ว่า อ่า ตัวปูนน้ำปูนจะไหลออกมาอีกหรือเปล่านะครับ เห็นลวดเส้นล่างไหมครับ โอเคนะ ก็เห็นนะ บางอันก็ท่วม บางอันก็เห็น อย่างอันนี้ท่วมไม่เห็นลวดเส้นล่างนะครับ คือตอนนี้เราไปเอา พวก น้ำปูนออกไม่ได้ เพราะว่ามันเหลวจัด เดี๋ยวเรารอให้ปูนมันเซ็ตตัวแล้วเราค่อยเอาออกนะครับ ตอนนี้ก็ทำการ training การใช้งานแบบหล่อเสารั้วหนามสามนิ้วสิบห้ารางยาวหกเมตรเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ท่านใดที่สนใจงานงานคอนกรีตแรงก็ฝากติดตามได้ในเพจ Facebook YouTube ไลน์แอด และก็ TikTok ของมานิตย์ จักรกลนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อ่าพี่เดี๋ยวค่อยมากินข้าวกันใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวค่อยมาใส่กิฟตอนบ่ายเฮ้ผมเข้ากี่โมง บ่ายโมงตรง โอเค เดี๋ยวผมไปหาข้าวกินก่อนเออแม่ค้าสวยเปล่าอ่ามีผัวยัง อ่า